วันนี้โรงพยาบาลจอห์นฮอปกินส์ได้ออกมากล่าวถึงการทำคีโมให้กับผู้ป่วยมะเร็งว่าเป็นทางเลือกเดียวจริงหรือ และทางโรงพยาบาลได้แนะนำให้นึกถึงทางเลือกอื่นๆอีก โดยให้ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโรคมะเร็งดังนี้ครับ 1. ทุกๆคนจะมีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกายอยู่แล้วเป็นปกติ เซลล์มะเร็งเหล่านี้จะไม่ปรากฏด้วยวิธีการตรวจสอบมาตรฐาน จนกระทั่งมันขยายตัวเพิ่มขึ้น เมื่อแพทย์บอกว่าไม่มีเซลล์มะเร็งในร่างกายผู้ป่วยแล้ว นั่นหมายถึงว่าระบบไม่สามารถตรวจสอบเซลล์มะเร็งได้ เพราะว่าจำนวนของมันไม่มากพอจนถึงระดับที่ตรวจจับได้ 2. เซลล์มะเร็งเกิดขึ้นในร่างกายระหว่าง 6-10 ครั้งหรือมากกว่านั้นในช่วงอายุของคนคนหนึ่ง 3. เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงเพียงพอเซลล์มะเร็งจะถูกทำลาย และป้องกันไม่ให้เกิดการขยายตัวและกลายเป็นเนื้อร้าย 4. เมื่อใครก็ตามเป็นมะเร็ง มันกำลังบอกว่าคนคนนั้นมีความบกพร่องหลายประการเกี่ยวกับโภชนาการ ซึ่งอาจเกิดจากยีน สิ่งแวดล้อม อาหาร และปัจจัยอื่นๆในการดำรงชีวิต 5. เพื่อเอาชนะภาวะบกพร่องหลายประการเกี่ยวกับโภชนาการ การเปลี่ยนแปลงประเภทของอาหาร รวมทั้งสารอาหารบางอย่าง จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น 6. การทำคีโม คือการให้สารเคมีที่มีความเป็นพิษกับเซลล์มะเร็งที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ขณะเดียวกันมันก็ทำลายเซลล์ที่ดีที่กำลังเติบโตในไขกระดูก ทำลายระบบทางเดินอาหารเป็นต้น และเป็นสาเหตุทำให้อวัยวะบางส่วนถูกทำลายไปด้วย เช่น ตับ ไต หัวใจ ปอด เป็นต้น 7. การบำบัดโดยคีโมและการฉายรังสี มักช่วยลดขนาดของก้อนเนื้องอกได้ช่วงแรกๆ อย่างไรก็ตาม ถ้าทำไปนานๆพบว่า มักจะไม่ส่งผลต่อการทำลายเซลล์เนื้อร้าย 8. การทำคีโมและการฉายรังสีอาจเป็นสาเหตุทำให้เซลล์มะเร็งกลายพันธุ์ ดื้อยาและยากต่อการทำลาย การผ่าตัดก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เซลล์มะเร็งกระจายไปทั่วร่างกายได้เช่นกัน 9. เมื่อร่างกายได้รับสารพิษจากการทำคีโม หรือการฉายรังสีมากเกินไป ระบบภูมิคุ้มกันอาจถูกทำลาย ดังนั้นคนคนนั้นจึงอาจตกอยู่ในอันตรายจากการติดเชื้อหลายชนิด และทำให้โรคมีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีความพยายามมากมายที่จะบอกถึงสาเหตุและที่มาของการเป็นโรคมะเร็ง และจากการวิจัยของเราพบว่า จริงๆแล้วอนุมูลอิสระที่แท้จริงที่จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งเกิดจากไขกระดูกผู้ที่ผลิตเม็ดเลือดแดงนั่นเอง ต่อไปนี้คือกลไกการก่อตัวของอนุมูลอิสระแท้จริงที่ภายหลังก่อให้เกิดโรคมะเร็งนะครับ โดยปกติเม็ดเลือดแดงของคนเรามีอายุ 120 วัน มันมีการตายทุกวัน และตับก็จะเป็นผู้รู้ว่าวันนี้เก็บเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ตายไปเท่าไหร่ ตับก็จะสั่งไปที่ไขกระดูกว่าจะต้องผลิตเซลล์เม็ดเลือดแดงเท่านั้นเพื่อเป็นการชดเชย เช่น ตับได้กำจัดเม็ดเลือดแดงที่ตายไป 200 มิลลิกรัม ก็จะสั่งการให้ไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงมาทดแทน 200 มิลลิกรัมนั่นเองครับ แต่หากเมื่อไรก็ตามที่ไขกระดูกคุณเริ่มมีภาวะไม่ปกติ เริ่มฝ่อเม็ดเลือดแดง 200 มิลลิกรัมที่ผลิตออกมาต่อวันนั้น เซลล์เม็ดเลือดแดงบางส่วนก็อาจจะมีลักษณะที่ไม่สมบูรณ์ เช่น เว้าแหว่งหรือบิดเบี้ยวไม่ได้รูป เม็ดเลือดแดงที่ผลิตออกมาใหม่นั้น ไม่ใช่จะเข้าไปทำงานได้เลยนะครับ มันจะต้องผ่านการตรวจสอบ เม็ดเลือดแดงที่จะเข้าไปทำงานในกระแสเลือดได้ ต้องเป็นตัวที่สมบูรณ์เท่านั้น ตัวที่เว้าแหว่งเป็นรูปไม่สมบูรณ์เหล่านี้จะถูกคัดออกไป ไม่สามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้ และตัวที่คัดออกไปนี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าอนุมูลอิสระแท้จริง วันหนึ่งถ้ามีเซลล์เม็ดเลือดแดงที่ไม่เป็นไปตามรูปแบบสัก 5 กรัม 20 วันก็100 กรัม ใน1เดือนจะเกิดฝูงอนุมูลอิสระฝูงใหญ่ๆ1ฝูงเลยทีเดียว และอนุมูลอิสระที่มันไปรวมตัวกันเป็นแก๊งเนี่ยครับ มันไม่มีที่อยู่ สิ่งมีชีวิตต้องการที่อยู่และต้องการอาหารเพราะมันมีอายุ 120 วัน ถามว่าแล้วมันจะอยู่ได้อย่างไร สิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลกนี้ต้องการอยู่รอด อนุมูลอิสระกลุ่มนี้ก็ต้องการอยู่รอดด้วยเช่นกัน จึงรวมตัวกันไปหาที่อยู่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงบางคนที่โชคไม่ดี อนุมูลอิสระนี้ไปอยู่ในเต้านม ไปเริ่มแทะกินเนื้อเยื่อที่เต้านม ถึงตรงนี้ยังไม่เป็นอะไรนะครับ มันเป็นอะไรก็ต่อเมื่อมันถือโอกาสไปจับตัวกับเซลล์เต้านม และเซลล์ที่แตกตัวออกมาจากการจับตัวกันเนี่ยแหละครับ ที่เราเรียกว่าเซลล์มะเร็ง แล้วมันก็กินโปรตีนเป็นอาหารเหมือนอนุมูลอิสระเช่นกัน ดังนั้นจะเห็นว่าอนุมูลอิสระนี้ ถ้ามันไปที่ตับมันก็เป็นมะเร็งตับ ถ้าไปที่ต่อมน้ำเหลือง ก็เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ไปที่ลำไส้ก็เป็นมะเร็งลำไส้ มันมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เพราะรูปร่างมันไม่เหมือนกัน จุดใดที่ติดเชื้อ เช่น ตับติดเชื้อไวรัสซี ก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นมะเร็งตับ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอของจุดนั้น เรียกได้ว่าบริเวณนั้นน่าอยู่ ถามว่าทำไมวันนี้ probiotic จึงเป็นความหวังในการจัดการกับเซลล์มะเร็ง ก็เพราะว่ารังสีนิวเคลียร์ไม่สามารถเอาชนะได้แล้ว สมุนไพรยิ่งไม่มีสิทธิ์ ขนาดรังสีนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดแล้วยังเอาไม่อยู่ แล้วจะเอาสมุนไพรอะไรไปฆ่าเซลล์มะเร็ง นี่คือคำถามที่ชวนให้คิดกันนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องใช้หลักการ สิ่งมีชีวิตควบคุมสิ่งมีชีวิตของโลกนี้ที่ธรรมชาติสร้างสิ่งนี้มาให้ เช่น เอาน้ำมันดิบหรือน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วเทลงไปในคลอง อีก 4-5 เดือนมาดูกัน จะไม่มีน้ำมันเหลืออยู่เลย เพราะมันจะเกิดจุลินทรีย์ที่กินน้ำมันพวกนี้เป็นอาหารกินจนหมด ธรรมชาติสร้างภาวะสมดุลมาให้หมดในระบบนิเวศ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตต้องถูกควบคุมด้วยสิ่งมีชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่สารเคมี จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงค้นหาจุลชีพที่จะมากำจัดจุลชีพก่อโรคเหล่านี้ขึ้น ก็เพราะด้วยขนาดของ probiotic นั้นเล็กมาก จึงสามารถมุดเข้าออกได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่เว้นแม้กระทั่งกระดูก ยังไงก็ตามการที่จะเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นั้นนะครับ โดยลำพังของ probiotic เองไม่สามารถจะทำอะไรกับเซลล์มะเร็งได้ จึงต้องมีการทำงานร่วมกันกับยีสต์บางชนิด ที่มีคุณสมบัติปล่อยสารพิษ ภาษาทั่วไปเรียกว่าน็อกเซลล์มะเร็งเอาไว้ก่อน แต่ยังไม่ตายเพียงแค่หมดฤทธิ์ชั่วคราว จากนั้นกองกำลังของ probiotic และเม็ดเลือดขาวก็จะตามเข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ในที่สุด มีคำถามที่น่าสนใจว่า probiotic นั้นรู้ได้อย่างไรว่าเซลล์มะเร็งอยู่ตรงไหนบ้าง คำตอบคือ เพราะ probiotic นั้นทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาว จึงมีหน่วยความจำหมดว่าเซลล์ปกติในร่างกายมีหน้าตาอย่างไร เซลล์ที่ไม่ปกติมีหน้าตาอย่างไร และตรงเข้าจัดการทันทียังไงล่ะครับ